ALEXBuckland JISANGakira วันนี้มาร่วมกิจกรรมเมเจอร์แคร์สิบปีเมเจอร์แคร์ด้วยเป็นไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีมากครับจริงๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาแบบร่วมงานมูลนิธิเลยครับก็รู้สึกดีมากๆแล้วก็
เออ อ่าฮะ
รู้สึกปลาบปลื้มที่แบบได้แบบมอบทุนให้น้องอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม จริงๆแล้วพอได้เห็นน้องๆเป็นไงบ้าง
เอ่อ
จีซัง
พอได้ให้ทุนอะไรใช่ไหม
เออจีซัง
โอ้ตอนแรกนั่งอยู่ก็ตื่นเต้นนะเพราะเพิ่งเคยมางานมูลนิธิครั้งแรกด้วย แต่ว่าพอได้แบบเห็นน้องๆอะไรปุ๊บอะรู้สึกใจฟูสุด
อ่าฮะปกติเรานี่เป็นคนที่ชอบสายทำบุญด้วยด้วยไหม
ๆก็ปกติแม่จะเป็นคนชอบทำบุญ
อ่า
<laughs> ครับ
พอได้มาเห็นกิจกรรมดีๆของเมเจอร์แคร์ที่มันเดินทางมาเกือบสิบปีแล้วเป็นไงความรู้สึกเราอะเป็นไงบ้าง
ก็ก็รู้สึกก็รู้สึกดีครับที่งานนี้ยังคงมีแบบต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
อืม เหมือนโครงการก็ให้ความสำคัญเรื่องของการศึกษากับเด็กๆกับที่ด้อยโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็รู้สึกดีเพราะว่าเด็กเด็กแบบที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเขาก็
อ่า
ค่อนข้างที่จะ
ขายมา
อ่าค่อนข้างที่จะแบบเข้าถึงอ่าสื่อโรงภาพยนตร์อะไรได้ยากอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆกับน้องๆด้วย
อะไรก็อะไรพวกนี้
ก็รู้สึกว่าเราได้แบบได้ให้โอกาสน้องๆที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ได้มีโอกาสเหมือนเราอะไรเงี้ยครับแบบว่าเขาก็อยู่ห่างไกลแล้วก็แบบว่าเราได้แบบมอบทุนให้น้องๆได้มีแบบสร้างห้องหนังให้น้องได้ดูอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเปิดประสบการณ์ให้น้องๆด้วยใช่ครับ
อืม อ่า อะอย่างฝากเพื่อนๆวัยรุ่นอย่างรุ่นเราหน่อยฮะว่าในการที่ส่งต่อความสุขส่งต่ออะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คนละนิดคนละหน่อยก็สามารถ
อ่ะ
แบ่งความสุขให้น้องๆได้แล้วนะครับก็ฝาก
ใช่ครับ
Major Care ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
มา
เป็นไงคะวันนี้แฟนคลับก็ยังมาเหนียวแน่นเลยคะความรู้สึก
มา
ก็ดีใจครับตอนแรกไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนี้ใช่
<laughs> ใช่รู้สึกว่าพวกเขา supportive มากเลยอะแบบทุกงานก็จะตามไปให้กำลังใจเราตลอด
ใช่
ก็ขอบคุณครับ
เออ
โอ้โฮ
พอได้ยินเสียงกรี๊ดแล้วมันมันรู้สึกมี
อืม
power มากขึ้น
มีมีพลังมีพลังกำลังวังชา
ใจฟูครับใจฟู จริงๆก็แอบแบบแอบส่องก็เห็นบางคนมาตั้งแต่เช้าด้วยก็มีครับใช่ครับ
อืม อืมเรียกว่าเขาก็ยังแบบยังให้การต้อนรับเราอย่างดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วเราจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆมาให้แบบแฟนคลับบ้าง
ก็ project ใหม่ๆจริงๆตอนนี้พวกเราก็มีฝึกซ้อม T-pop Fest กันอยู่ใช่ใช่
T-Pop Fest ใช่ ใช่ฮะก็เราจะอ่าเราจะแสดงวันอาทิตย์
ใช่ครับ
อาทิตย์นี้ใช่วันที่
อาทิตย์สิบห้า
สิบห้า ก็มาเจอกันได้นะครับคอนเสิร์ตมี สอง วันครับ เป็นวันที่ สิบสี่ กับ สิบห้า แต่เราจะขึ้นโชว์วันที่ สิบห้า ครับ ก็ใครที่มาก็มาเจอกับเราได้นะครับ
เป็นไงคะความพร้อมตอนนี้พร้อมถึงเท่าไหร่แล้วกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ความพร้อม
ใช่
<laughs> ก็
ก็ถือว่าตอนนี้เราก็กำลังแบบตั้งใจซ้อมอย่างขมักเขม้น
ตั้งใจซ้อมอยู่ <laughs> วัดเปอร์เซ็นต์ยากสุดๆ
ใช่
ยังมีอะไรต้องเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับการซ้อมคอนเสิร์ตครั้งนี้
ก็มีต้องเก็บแบบพวกรายละเอียดน้อยๆอะไรเงี้ยที่แบบต้องเก็บกันอยู่ใช่ครับ
อืม อย่าง line up เพลงที่จะนำไปโชว์นี่มันมีกี่เพลงอะฮะสำหรับทีมของเจ็ดแปดเก้าอ่า
อุ้ย line up เพลง
เออ
ผมว่าอยากให้ทุกคนรอดูดีกว่าครับแต่ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ที่พอเป็นเวที T-Pop Stage มันจะมีหลาย T-Pop หลายๆวงที่มาอยู่บนเวทีเดียวกันอะไรเงี้ยเรากดดันไหมฮะ
ก็รู้สึกกดดันนิดนิดนึงครับ
อืม
แต่ว่าก็เราจะใช้ประสบการณ์ที่เราเคยขึ้นอะไรที่
อืม อ่าฮะ
แบบเป็นประโยชน์แบบอย่างคอนเสิร์ตของเรามันก็ ก็เป็นพื้นที่ที่แบบ very ใหญ่มากๆแบบคนก็เยอะมากๆ
เออ
ก็เลยจะใช้ประสบการณ์จากคอนเสิร์ตนั้นมา
เออ
ประยุกต์ใช้กับคอนเสิร์ตนี้ให้เป็นประโยชน์
จะเตรียมอะไรไปเซอร์ไพรส์แฟนๆฮะสำหรับบนเวทีนี้ T-Pop
เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์ครับ
<laughs> มาครับมาครับอ่าอ่าเก็บไว้เก็บไว้
ไม่ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์ไงครับเราต้อง อุบไว้
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ใช่
ใช่ครับ
จะมีเค้ก
กับเพื่อนๆเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดนะครับเป็นไงฮะก็เป็นความพร้อมกันขนาดไหน
ความพร้อมก็
ถือว่าพร้อมอยู่
อืม
พร้อมอยู่พร้อมอยู่เท่ากับ
พร้อมอยู่พร้อมอยู่
พร้อมอยู่เท่ากับพร้อมอยู่
อ่า
พร้อมอยู่
พร้อมพร้อมครับพร้อมครับ
อ่ะล่าสุดเห็นไปเดินแฟชั่นข้างล่างด้วยเป็นไง
อ่าเป็นงาน
อ๋อใช่ครับ
อ่า
จริงๆก็เป็นการแบบเดินแบบครั้งแรกที่แบบจริงจังของพวกเราเลยก็รู้สึกดีใจมากๆกับมันคือแบบการ
อืม
collab กันระหว่าง Absolute สยามกับว่า
อ่า
Korean Number Seven แล้วก็เจ็ดแปดเก้าครับผม
ใช่ครับ
ก็เป็นคอลเลกชันแบบที่แบบพิเศษของเราแล้วก็แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆใช่
คอ คอลเลกชันที่แต่ละคอลเลกชันที่เรามีโอกาสได้ได้ present ออกมาเป็นไงฮะความยากง่ายในการเดินแบบ
จริงๆคอลเลกชันนี้ตอนที่เขาตอนที่เราได้มาลอง fitting กันอ่ะ
อ่า
เขาบอกว่าเขาอยากให้ลองแบบเดินแบบดุดันมีความแบบ
aggressive ใช่
aggressive แข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าฮะ
ใช่ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
พอได้ พอได้การเดินแบบครั้งแรกมีความตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนคะสำหรับ
ๆตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าอย่างซังอ่ะซังเคยไปแบบสักสองสองงานหรืออะไรมาบ้างแล้วแต่ว่าก็ยังก็ยังตื่นเต้นมากๆเพราะมันก็เป็นแบบสนามใหม่ที่แบบต้องเดินหรือว่าอะไรแล้ว
ใช่
อ่า
ยิ่งแบบต้องไป represent แบรนด์ด้วยก็แบบมีความกดดันครับแต่ก็สนุกครับเป็น
ใช่ใช่
สไตล์การเดินของเราก็ไม่เหมือนธรรมดานะมันมีรูปแบบของเจ็ดแปดเก้าอยู่บนนั้นด้วย
ประสบการณ์ที่ดี <laughs> ใช่ครับเอ่อ
เออ
นอกจากเราจะได้เดินแล้วเรายังได้ perform ด้วย
อ่าเป็นไงฮะกับการเต้นโชว์บนเวทีเดินแบบที่แบบว่าอาจจะเป็นแบบครั้งแรก
ก็ แปลกใหม่มากคาดไม่ถึงเลย
เออ
<laughs> ว่าต้อง
เออ
ใช่ครับ
เต้นด้วย ก็สนุกครับ
เป็นประสบการณ์ใหม่
อืมที่ที่จริงๆพอการที่จะต้องเต้นไปด้วยเดินไปด้วย reference เสื้อผ้าไปต้องมันกดดันไหม
มันก็มีความกดดันที่แบบเราต้องแบบ represent เสื้อผ้าด้วยแล้วก็แบบ represent การเต้นของเราให้แบบเหมาะกับลุคนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับใช่แต่สนุกมากๆผม
อ่าฮะ อืม
enjoy สุดๆเลย
อ่า
ใช่
อืม
เออ
ถ้ามันจะมีโอกาส
อ๋อ
ถ้า
อ๋อ
ถ้ามีโอกาสอีกก็ไม่พลาดครับ
มีอีกก็ ไม่พลาดครับอยากไปอีกครับ
อืมอ่ะโอเคนะอ่า